เป็ดอบน้ำผึ้งนะครับ อืมร้านนี้น่ากินมาก
เป็ดอบน้ำผึ้งเป็ดพะโล้
เจ๊กเจ๊กจ๊อเนาะเจ๊กเจ๊กจ๊อใช่ไหม
เจ๊กจ๊อครับ
เจ๊กจ๊อ เจ๊กจ๊อ <laughs> เจ๊กจ๊อเจ้าเก่า
จอเจ้าเก่าเลย
เป็ดอบน้ำผึ้งหรือว่าเป็ดย่างนะครับ แล้วก็จะมี นี่พะโล้เป็ด คอเป็ด ปีกเป็ด โอ้ยเราขายเป็ดล้วนๆเลยนี่ไม่มีไก่แล้วนี่ เป็ดอย่างเดียวเลย อุ้ยไม่แพงด้วยนี่ร้อยเดียวพอนี้ไม่ใช่ร้อยแล้วมั้งเนี่ย
มีสองร้อยค่ะ
สองร้อยครับ
สองร้อยนี่ร้อยหนึ่งอันนี้ครึ่งตัว อันนี้เก้าสิบห้าบาทเป็นพะโล้นะ
ค่ะ
อ๋อนี่เขาจะให้น้ำไปด้วยใช่ไหม
ครับมีน้ำพะโล้
อ๋อนี่น้ำพะโล้เขาอยู่นี่อ๋อ มีน้ำยงน้ำน้ำอะพะโล้ น้ำจิ้มเรียบร้อย ให้ยกตัวเท่าไหร่ครับแบบนี้
สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบถ้าแบบแบบย่าง
ย่างสี่ร้อยค่ะ
สามร้อยแปดสิบแพงกว่ายี่สิบบาทเอง
ห่างกันยี่สิบบาทเอง
แต่รู้สึกตัวมันโตกว่านะหรือว่าไซส์ไซส์เดียวกัน
ไซส์ไซส์เดียวกัน
อ๋อแต่แต่ดูทรงมันจะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะอ๋อทีนี้มันจะหดเนาะ แต่ว่านี่มันจะแบบโอ้โหพองๆนะเขาต้องเติมลมให้มันใช่ไหมตัวนี้
เติมเติมลมให้มันหน่อยครับ
<laughs> เออเวลาทำเขาจะเติมลมให้มันเนาะ เอาไปดูมาดูมาดูสับหน่อย อันนี้สับสับไปให้ลูกค้าใช่ไหม
ครับสับเรียงให้ลูกค้า
สับ สับ สับรอลูกค้า
ครับผม
เจ๊กจ๊อไม่กี่สาขา
ตอนนี้มีหกสาขาครับ
ใครใครอ่ะเจ๊กจ๊อใครอ่ะ อันนี้แฟนชาย
พ่อ พ่อครับ
อ๋อนี่คุณพ่อเหรออ๋อพ่อเป็นเจ๊กจ๊อ
ครับพ่อ ครับ
อันนี้ลูกชาย
ครับลูกชายครับ
อยู่แถวแถวบางบอนนี่เหรอ
อ่าอยู่บางบอนสายสี่แล้วก็มหาชัยครับ
อ๋อ
ขายหลายที่ครับป๋า
ขายหลายที่เนาะ
ครับผม
แถวนี้ใครใหญ่เนี่ย
<laughs>
ป๋าป๋าวันเหรอ
บางวันนะ
<laughs> อ๋อป๋าวันใช่ไหมอ๋อป๋าวัน นี่
ฉ่ำ
อ๋ออันนี้คือครึ่งตัว
ครึ่งตัวครับ
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทครับ
ถ้าซื้อทั้งตัวคุ้มกว่าอะไรงั้นนะ
ซื้อทั้งตัว
อ๋อสี่ร้อย
จะได้หัวครับ
อ๋อจะได้หัว
ถ้าเป็นครึ่งตัวนี้ก็จะไม่มีหัวอันนี้ก็หัวก็
อ๋อ
เป็นสับแยกขาย
แยกขาย
ครับแต่ถ้าเป็นตัวจะคุ้ม
ถ้าตัวหนึ่งจะได้หัวจะให้ได้หัวด้วย
ได้หัว
แล้วแล้วหัวนี่กี่บาทหัวเปล่าเนี่ย
หัวเปล่าๆคอละยี่สิบห้าบาทครับ
อ๋อเขาเรียกว่าคอใช่ไหม
ครับผม
คอละยี่สิบห้าสับให้ด้วย
สับให้ด้วย
อ๋อสับให้ด้วย
นี่ก็เป็นครึ่งตัวครับ ฉ
ครึ่งตัว
่ำๆก็จะมีขิงมีน้ำราด
เออสีสวยนะ
ครับผม
เออสีสวยอ่ะ อ๋อสองร้อยบาทเอง
สองร้อยบาทเองครับ
สำหรับคนที่งบไม่ถึงสี่ร้อยนะ
ครับ
ก็สามารถแบ่งแบ่งแบ่งซื้อแบ่ง
สองร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทก็ได้ครับ
อ๋อนั่นน่ะนะเออ
เป็นกั๊กเป็นกั๊กเป็นครึ่งตัวครับ
บางคนงบไม่ถึงก็ไม่ไม่ได้กินทั้งตัวก็มากินแบบนี้นี่ครึ่งตัว หนึ่งส่วนสี่
จะมีถ้าจะสั่งให้ล้อกระดูกก็ได้ครับแต่ส่วนมากถ้า
ล็ ล็อกกระดูกอ๋อ
ล้อกระดูกมันเนื้อมันก็เวลาขึ้นกล่องมันจะดูน้อยหน่อย
มันจะดูน้อยหน่อย
ก็เลยใส่เป็นกระดูกด้วย
เออใส่กระดูกไปด้วยเผื่อมาต้มซุป
ใช่ครับ
เออแบบนั้นดีกว่า นี่ นี่ชื่อร้านเขานะนี่ เจ๊กจ๊อ มีมีมีเพจด้วยนะ มีเพจ Facebook ด้วยนะฮะนี่ หนึ่งตัวสามร้อยแปดสิบ ครึ่งตัวร้อยเก้าสิบโอ้ขายมานานแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ขายมานานแล้วเนาะ
เมื่อก่อนจะขายเป็ดพะโล้อยู่แยกคลองขวางครับ
อ๋อเมื่อก่อน
ช่วง แล้วก็มา วิกฤตไข้หวัดนกก็เลยหยุดไปก็เริ่มมาขายใหม่
วิกฤตโควิดหรือไข้หวัดนก
ไข้หวัดนกสมัยนู้นครับ
ไข้หวัดนกด้วยใช่ไหมอ๋อ
ไข้หวัดนกขายมาสามสิบกว่าปีแล้วสมัยนู้น
อ๋อเหรอ
สมัยนู้นขายเป็ดพะโล้อยู่แยกคลองขวางครับ
อ๋ออยู่คลองขวางใช่ไหมเป็ดพะโล้คลองขวาง แล้วก็ตอนนี้ก็เลยพอโควิดก็เงียบไปอีกเนาะ
ครับ
เราเพิ่งจะกลับมาขายนะ
ครับ
นี่ครับการค้าการขายมันเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ
มันไม่แน่ไม่นอน
ไม่แน่ไม่นอนครับ
ใช่ไม่งั้นรวยไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ไม่งั้นรวยไปแล้วเนี่ยเจ้าเนี่ย ไม่เป็นไรสู้ต่อ
ครับผม
เดี๋ยวเผื่อมีอะไรดีขึ้น แหมกรอบกรอบ
อันนี้ก็ถ้าเป็นลูกค้าสั่งเป็นครึ่งตัวก็เราก็จะเหลือคอ แล้วก็มาสับใส่ถุงแยกขายได้ครับอันนี้
แล้วให้น้ำจิ้มด้วยเปล่าหรือว่าไม่ได้ให้
มีน้ำจิ้มน้ำราดเหมือนกันครับ
อ๋อเหรอ นี่อันนี้แกเล่าได้เนี่ย
โอ้โหเด็ดเลยครับอันนี้
อย่างดีเลยนะ
ครับ
นี่ นี่ยี่สิบห้าบาท
อันนี้คอละยี่ห้าอันนี้สองคอห้าสิบบาทครับอันนี้
อ๋อนี่สองคอ
ครับผม
แล้วเลือดขายไงอ่ะ
เลือกขายถุงละยี่สิบบาทครับ
อ๋อนี่นี่นี่
ครับผม
นี่นี่ยี่สิบบาท เลือดมัน นี่เลือดยี่สิบบาท โอ้เขาจะขายทุกชิ้นทุกอย่างเลยเนาะแล้วไส้เส้ไม่มีเหรอ
ไส้วันนี้ไม่ได้เอามาครับ
อ๋อปกติมีใช่ไหม
มีครับ
ปกติมีทุกทุกชิ้นส่วนของของเป็ดเลยนะ วันนี้เนื่องจากว่า ไม่รู้เอาไปแทะใครเอาไปแทะแล้วไม่รู้ไส้มันนะ
จะว่าไส้น้อยก็เลยเอาไป ไปตลาดอื่น
อ๋อมีไส้น้อยก็เลยไปตลาดอื่น มีหกสาขาใช่ไหม
ครับผม
โอ้หกสาขานะให้ดูสีสันน่ากินมาก เขาทำแบบ คล้ายๆกับไอ้พวกไอ้ใน เอ็ม เอ็ม เค เลยนะดูดิสูตรมันจะแบบ
ครับ ใช่
คล้ายๆกันเลยเนี่ย
ต้องลองทานดูครับอันนี้
เหมือนเหมือนกับเป็ดฮ่องกง
รับประกันเลยครับ
เหมือนเป็ดฮ่องกงด้วยใช่ไหม
ครับ
เป็ดปักกิ่งเป็ดย่างฮ่องกงอะไรเงี้ยนะเหมือนกันเลย โอ้ นี่สูตรเขาต้องมีตำราตำรับตำรานะถึงทำได้แบบนี้เนาะ
ใช่เป็ดย่างส่วนมากจะทำยากครับเป็ดย่าง
อ่า ใช่ทำยาก
ใช้เวลานาน
มันจะต้องเอ่ออบได้อุณหภูมิ
ต้องอบต้องผึ่ง
ต้องผึ่งใช่ไหม
ต้องแดด
เราต้องต้องเอาลมใส่เข้าไปในปากมันด้วยเหรอ
ต้องอัด
อัดลมเข้าไป
อัดครับให้มันพองแล้วก็ตากให้สีให้ให้หนังมันขึ้นครับเวลาย่างมันจะมันจะไม่ไหม้
เออ อ๋อ ให้หนังมันพอง
วันไหนไม่มีแดดก็ยากเหมือนกันครับ ก็ใช้
อ๋อ
อบเอา
อันนี้เป็ดจริงนะไม่ใช่โมเดลนะ
<laughs>
อ่าบางร้านนี่เป็นเป็นเป็ดปลอมนะ อันนี้เป็นเป็ดจริงเลยนะ จะขายเป็ดพะโล้น้อยกว่าใช่ไหม
น้อยกว่าครับ
อ๋อส่วนใหญ่คนชอบกินแบบนี้ กินกับข้าวได้นะเนาะ นี่ครับ
ข้าว ทาน บางคนก็ไป ลวกบะหมี่ครับไปบะหมี่มีหยกเป็ดย่างอย่างเงี้ยครับแต่เรายังไม่ได้ทำครับตอนนี้
อ๋อ นี่หยกเป็ดย่าง อ่า นี่นี่อันนี้ก็มีเขาเรียกปากเป็ดนะเนี่ย นี่ ปากเป็ดนี่ขายไงเนี่ย
กล่องละร้อยครับสิบบาทครับ
สิบปากร้อยปากละสิบบาท
ปากละสิบบาทเองครับมีลิ้นด้วย
ปากละสิบบาท มีปากมีลิ้นอยู่ในนี้แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ โอ้ ดีจังเลยร้านนี้ มีทุกส่วนเลยมีปีกนี่ปีก อันนี้เขาเรียกพะโล้ พะโล้เค็มหรือพะโล้หวานเนี่ย
อะไรครับ
พะโล้เค็มออกพะโล้เค็มนะเออ
เค็มครับผม
คนจะชอบพะโล้เค็มเพราะหวานบางคนมันเลี่ยนไงเออใช่ใช่
ใช่ครับเพราะหวานมันจะดูเลี่ยน
นี่ร้านนี้มาถูกทางแล้วใครชอบกินเป็ดนะ ประเภทที่ว่าเป็ดกินแล้วไม่เลี่ยนนะเป็นเป็ดพะโล้เค็มนะไม่เค็มมากนะไม่เค็มโดดนะ
ไม่เค็มโดด
อ่านี่นี่นี่ตรงร้านนี้เลย เจ๊กจ๊อ เจ๊กจ๊อนะให้ดูโลโก้เขาหน่อยนี่โลโก้เจ๊กจ๊อนะทำไมขี่ควายอะเจ๊กเจ๊กจ๊อเนี่ย เจ๊กจ๊อขี่ควายเป็นโลโก้นะ
อ๋อพ่อเป็นลูกชาวนาครับ
อ๋อเป็นลูกชาวนา
ครับผม
ก็เลยขี่ควาย
สมัยก่อน
อ๋อพ่อลูกชาวนาก็เลยขี่ควาย
<laughs> ครับ
เอาสับสับสับเอาไม่คิวมีคิวสับอีกไหมสับดูหน่อย
เลยที อะไรนะครับ
มีคิวสับต่อไหมสับโชว์หน่อย
มี
นี่
เอาเป็น
แบบ
ย่างก็ได้ครับแล้วพะโล้ด้วยครับ
แบบ เออแบบไหนก็ได้ของคุณน่ะ
อ่าพะโล้มั่งเดียว
เออโชว์มาเลยนี่อยู่ตลาดอะไรเนี่ยเขาเรียก
ตลาดนัดคุณนายครับ
ตลาดนัดคุณนายอยู่เขตไหนอำเภอไหน
อยู่เขตหนองหนองแขมครับ
ตลาดนัด อ๋อนี่หนองแขมเหรอ
ครับผม
อ๋อแต่ไม่ใช่เขตบางบอนเหรอ
บางบอนหนองแขมเนี่ย
อ๋อบางบอนหนองแขมตลาดนัดคุณนาย search มาได้นะตาม Google Map ใครอยากกินเป็ดพะโล้ แบบ อร่อยๆต้องร้านนี้เลยมา นี่ อันนี้ถ้าครึ่งตัวเท่าไหร่อ่ะ
ซึ่งตัวนี้ร้อยเก้าสิบบาทครับ
ร้อยเก้าสิบ แต่นี่ก็ไม่ได้ไม่ได้คอเนาะ
ครับเหมือนกันครับ
เหมือนกันเหมือนกันสูตรเดียวกัน
ครับผม
โอ้เนื้อเนื้อมันแผลบเลยนะ
หกทำครับอันนี้เป็น
เนื้อฉ่ำเนื้อฉ่ำ เป็นเนื้อที่ว่าเราทำใหม่ใช่ไหม
ใหม่สดทุกวันครับ
เออใหม่สดทุกวันถ้ามันเก่ามันจะรู้สึกว่าแห้งๆนะ
ครับผม ถ้าบางทีเหลือก็เอาไปทำแกง
อ๋อทำแกงเป็ด
ทำแกงครับก็จะมีน้าขายแกงอยู่ก็จะส่งให้น้าทำแกงเผ็ดเป็ดย่างอะไรเงี้ยครับ
ส่งให้น้าไปทำ แกงเป็ดเป็ดย่างอ๋อนี่นี่นี่ดูหน้าพ่อค้า
ครับผม ก็อร่อย
มีดต้องมีดต้องคมนะ
ครับ
สับทีเดียวขาดเลย
ถ้าเป็นสับขึ้นกล่องก็ต้องใช้จัด
อ่า
หน่อยครับอันนี้ มัน
โอ้นี่ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าสิบบาทครับอันนี้
ร้อยเก้าสิบบาทนี่เยอะนะเนี่ยในสองนั่นนี่ เนี่ยเต็มกล่องเลยอ่ะ
ใช้เป็ดไซส์ใหญ่ครับเนื้อหนาไซส์ L ครับ
อ๋อ เป็ดไส้ใหญ่เนื้อหนานะครับเป็ดเนื้อนุ่มเลย
เนื้อนุ่มครับผม
เนื้อนุ่มฉ่ำนะ
ใช้เป็ดซีพีเป็ดสด
อ๋อเป็นเป็นเป็ดซีพีเป็ดสด นี่ น่ากินมากเลยนะฮะ น่ากินเยิ้มๆเลยทุกคน มีเลือดมีคอมีปีก มีปาก นี่ แล้วก็มีเลือดอ่า เสร็จแล้วก็จะมาโชว์ล่อลูกค้าด้านหน้านี้
<laughs> พอลูกค้ามาปุ๊บจะได้ใส่กล่องได้ไวเลย
พอลูกค้า อ่าจะได้ไม่ต้องมานั่งสับอยู่ อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับเป็ดใหม่ๆ
ป๋าทานอะไรดีครับเป็ดพะโล้เป็ดย่างครับ
เป็ดพะโล้เป็ดย่าง เนื้อช่ำ
เป็ดย่างตัวละสี่ร้อยครับเลือกได้ทุกตัวครับ ถ้าอย่างนี้เป็นกล่องกล่องละครึ่งตัวสองร้อยบาทครับ
ๆนี่
ตัวสามร้อยแปด เอาครึ่งตัว
เอาทั้งตัวสี่ร้อย
เดี๋ยวผมสับให้ใหม่ก็ได้ ได้ครับป้าเอาเลยไหมครับอันนี้
เอาเลยเดี๋ยวขายลูกค้าให้เสร็จก่อนอ๋อป้าเอาครึ่งตัวได้จ้า
ได้
อ่า
ผม
ใจเราอยากกินเป็ดย่างแต่ลูกมันจะกินเป็ดพะโล้
นี่ มีลูกค้าซื้อไปแล้วครึ่งตัว
พี่กินเจ้านี้ไงจะลองเจ้านี้ว่าเป็นยังไง
อันนี้สองร้อยนะ
สั่ง สั่งสั่งเป็นตัวเลยเหรอ อ๋อครึ่งตัวครึ่งตัว <laughs> สองคนครึ่งตัว
ขอแบงค์ห้าร้อยครับ
นี่เคยมีขิงขิงดองมีมีน้ำ
ไม่ใช่
น้ำจิ้มเป็ดมีน้ำพะโล้
คนเรายังไม่ได้จ่าย
ขอบคุณนะครับ
อ่านี่ของพี่เอาพะโล้ครึ่งโลไอ้ครึ่ง
เออ
ครึ่งตัวได้ครับ
ตัว
พะโล้ครึ่งตัว
ย้ายกันไปแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับร้าน เป็ดพะโล้เจ๊กจ๊อนะครับอยู่ ตลาดคุณหญิงนะตลาดคุณหญิงน้องแขมบางบอนนะครับสวัสดีครับ